สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องจ่าพัน Channel นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ จ่าก็มี วิธีการนะครับสำหรับท่านที่ เลี้ยงไก่ไข่หรือไก่เนื้อนะครับสำหรับมือใหม่หรือว่าท่านผู้ชมที่อยากจะลองเลี้ยงไก่แล้วก็ มีปัญหานะครับเรื่องกลิ่นขี้ไก่นะครับก็สำหรับกลิ่นขี้ไก่นี้ก็เป็นปัญหา สำหรับการเลี้ยงไก่อยู่แล้วครับ ก็ถ้าเรา มีวิธีการที่ดีในการที่จะกำจัดกลิ่นหรือลดความอับชื้นภายในร้าวได้ก็จะเป็นวิธีการที่ดีนะครับสำหรับการแก้ปัญหาวันนี้นะครับที่จะแนะนำเลยนะครับ ก็ท่านผู้ชมคงเห็นนะครับที่พื้นนะครับก็จะมีแกลบดิบนะครับที่เพิ่ง เก็บเก่าไปแล้วก็นำแกลบดิบนะครับมาโรยใหม่ลงเพื่อลดความอับชื้นแล้วก็ เป็นประโยชน์ในการซับขี้ไก่ด้วยครับ ก็ไก่เขาก็เวลาลงแกลบใหม่เขาก็จะชอบนะครับชอบในการที่จะไปคุ้ยเขี่ยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับช่วยในการที่เมื่อเขาคุ้ยเขี่ยแล้วก็จะลดความเครียดให้เขาได้นะครับ ก็สำหรับการใส่แกลบก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับที่ช่วยลดกลิ่นขี้ไก่ไม่ให้เหม็นแต่ท่านผู้ชมนะครับ เวลาถ้า เราจะเก็บแกลบเก่าต้องขยันเก็บนิดนึงถ้าเป็นช่วงฤดูฝนนะครับอาจจะต้องเก็บแกลบเก่าเป็นประจำนะครับเพราะว่าในฤดูฝนเนี่ยมีความอับชื้นเยอะนะครับแล้วก็ ในฤดูฝน ท่านผู้ชมที่เลี้ยงไก่แบบนี้นะครับก็ต้องเก็บแกลบ ใน1สัปดาห์หรือ7วันครั้งนะครับเพื่อ เป็นการ นะครับที่จะลดกลิ่นขี้ไก่นะครับเพราะในช่วงฤดูฝนนั้นมีความอับชื้นเป็นจำนวนมากนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวกับฤดูร้อนนะครับ ก็ อาจจะแกบดิบนี้อยู่ได้นานนะครับก็ อยู่ได้2สัปดาห์หรือ14วันนะครับที่เราจะ เก็บแกบ เก่าไปทิ้งนะครับสำหรับวิธีการทำลายนะครับก็ท่านผู้ชมจะนำไปเผานะครับหรือนำแกลบเนี่ยไปใส่ต้นไม้ได้นะครับเพราะว่าแกลบเนี่ย มันก็จะดูดซับขี้ไก่ก็จะเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ไปอีกทางหนึ่งนะครับ ก็เนี่ยครับโรยแกลบใหม่ไปแล้วนะครับเขาก็จะไปคุ้ยเขี่ยลดความเครียดให้กับเขานะครับแล้วก็ ทำให้ร้าวของเรานะครับสะอาดแล้วก็ ไม่มีกลิ่นนะครับไม่มีกลิ่นของขี้ไก่แล้วก็ไม่มีกลิ่นอับนะครับก็เป็นวิธีการดีๆนะครับที่ นะครับจะนำมา แนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับที่ ท่านผู้ชมมีปัญหาเรื่องกลิ่นของขี้ไก่นะครับ ก็สำหรับรายละเอียดของคลิปนี้นะครับคงมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าท่านผู้ชมต้องการสอบถามข้อมูลการเลี้ยงไก่นะครับถ้า จะนะครับมีวิธีแล้วก็ประสบการณ์ตรงก็จะตอบคอมเมนต์ไว้ให้ใต้ด้านล่างก็ยังไงสำหรับรายละเอียดคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ยังไงก็ช่วยฝากกด sub กดไลค์กดติดตามนะครับให้ช่องจ่าพัน Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคงมีรายละเอียดเพียงเท่านี้สวัสดีครับ